นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนาะ เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ รายละเอียดอย่างก็ไม่จับเราน่าจะทราบแล้วเนาะว่าเป็นไม่จับเนาะ
ได้ครับเดี๋ยวใจไม่ต้องใจนะไอ้ตลาดสุวรรณ
แป๊บนึงแป๊บ
กับ เป็นไม้ของโรงพักสทิงพระ
คดีเลย
คดีรวมกันยักยอกครับ
เดี๋ยวรายละเอียดคดีเดี๋ยวผมพนักงานสอบสวนนะ
เดี๋ยวรายละเอียดคดีอยู่ที่พนักงานสอบสวนอันนี้คือเรานะ
นี่ถือเหล้าไหม มีเหล้าไหม
ครับอันนี้เราเป็นบุคคลตามหมายจับฉบับนี้นะ
ครับ
ครับเดี๋ยวผมต้องจับผมตามหมายจับฉบับนี้แล้วก็นำตัว
อ๋อตรงก็บอกจริงครับ
ซึ่งสพเราดินไป
อ๋อครับ
ครับเดี๋ยว
เดี๋ยวเราฟังเดี๋ยว
ผมแจ้งให้ฟังนะครับอันนี้นะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับกองกำกับการปฏิบัติการพิเศษนะครับ
เดี๋ยวไปให้
ให้จับกุมตัวนายสราวุธเล่านะครับ ซึ่งเป็นบุคคลตามหมายจับของศาล แขวงสงขลานะครับ ศาลความผิดรวมกันยักยอกทรัพย์นะครับ
ยักยอก
ครับ รายละเอียดคดีอยู่ที่พนักงานสอบสวนนะครับเดี๋ยวผมแจ้งที่ได้ปีฟังก่อนปีมีสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้นะครับคำให้การจะใช้ในการพิจารณาในชั้นศาลมีสิทธิ์ที่จะพบ หรือปรึกษาทนายความแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะแจ้งให้ญาติทราบตามการถูกจับกุมในครั้งนี้นะครับ ครับเดี๋ยวหลังจากนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับจะนำตัวไปทำบันทึกจับกุมแล้วก็ส่งตัวไปยังสถานีตำรวจภูธรสทิงพระครับ เพราะว่าความผิดมันเกิดที่นั่นครับผมต้องนำตัวปีไปพบพนักงานสอบสวนที่นั่นครับ
ก็คือก็ไม่ได้บอกหยัดหยอกอะไรใช่ไหม
เขาไม่ได้บอกครับแต่ว่ารายละเอียดน่าจะอยู่ที่ร้อยเวรครับผม
เดี๋ยวผมตามมา
เราเป็นบุคคลตามหมายจับนี้ถูกต้องไหมครับ
อะไร
เราเป็นบุคคลเดียวกันตามหมายจับนี้ถูกต้องไหมครับ
ยืนยันไหมว่ารูปเรา
ไม่แต่ว่าผมไม่รู้ว่าหยัดหยอกอะไร
อ๋อเดี๋ยวตามมาเดี๋ยวผมตาม
อ๋อได้ครับ
ไม่ผมถามว่าเป็นบุคคลตามหมายจับนี้ไหม
เดี๋ยวผม
ผมไม่รู้ไม่ทราบ
หมายจับนี้เป็นชื่อเราไหม
ไม่จับนี่เป็นฟรีไหมครับ
ครับเจอผมแต่ว่า
นี่ชื่อเราใช่ไหม
ซึ่งเราไม่เคยถูกจับตามหมายนี้มาก่อนถูกต้องไหม
นี่ชื่อเรานามสกุลเรา นี่รูปเราไหม
กับลูกผมแต่ว่า
เราเคยถูกจับตามไม่จับฉบับนี้ไหม
ไม่เคยอ่ะ
ไม่เคย
เอาโอเคครับข้อใต้รูปนี้ครับ เปิดเพลงไอ้ยาเลย โอ้จริงก็มาโดยเปิดเพลงให้เขาฟัง
ไม่ปืนนะเจอเล่นเจอเล่นนี่
เดี๋ยวแป๊บก่อน
เจ็บแป๊บป่ะพี่
ครับผม
เหนื่อยแล้วไหม เดี๋ยวเจ๊ไงเมย์ตาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพุ่มป้าไป เจอข้าวกรองให้กินเนี่ย
เปลี่ยนเพลงไม่ได้เหรอก็วะ
เปลี่ยนเพลงไม่ได้เหรอ
เออ
กดไม่ติดลาวนี่
ไอ้ยะเล่ดวงมัน
ไปเลย
แกล้งจริงๆจุดนี้
ลาว
เพลงไอ้โชฟี่ก็เปิดนะ
ลาว
นั่นฝ่านกพุดลาว
เรียบร้อยแล้ว
พักอยู่นี่
ปิดเลยดิ
ยังไงครับ พออยู่ในนี้อยู่
เอาตั้ง
อ๋อต้องเดินใช่ไหมครับ
ข้างใน นั่นเลยแม่ผมนั่งอยู่นะ
ไหน
นั่นเตือน คนเตี้ย
ถูกร้านจ้ะ นี่ตอนนี้ยัน ลูกบ่าวมันอยู่ในรถกับผมนะ นี่ผมเป็นตำรวจนะครับ ซึ่งการ เดี๋ยวผมก็คุยกับไอ้ที่ลม
ตีลมตีลมตีลม ตีลม
มาก่อนมาก่อนมาก่อน
ไปที่ลงมาได้ ถึงกับไอ้คนเจ้าเก่ามันมาเหยียบกลางคืน
อืม
ถึงมันมาค้นของออกไป
อืม
โดยแต่ว่าผมว่าแล้วบอกเจ้าของบ้านโลแล้วไหม
อืม
ถึงนี่ก็ว่าบอกโลแล้วถึงผมก็เปิดตู้ให้เขาค้นของเขาไป
ก็คือมันกับเป็นประเด็นนี้คือมันเป็นก็เกตัวของเราในการพูดคุยนะแต่
ครับ
ในการพูดคุยนะ
ว่า นี่คือเราแยกกันมันก็ได้แต่ว่าในกรณีเรื่องของเรามันเป็นคดียักยอกครับซึ่งเขาอาจจะส่งหมายเรียกเราอะไปที่อยู่ตามภูมิลำเนาของเราก็คือพัทลุง
ครับแต่ว่าเราไม่ได้หลับเพราะเราไม่อยู่
ซึ่งที่นี่เราไม่ได้รับเราไม่ได้ไปตามหมายเรียกเขาก็เลยต้องออกหมายจับ
ครับ
เพราะว่าคดีนี้มันน่าจะเป็นเลขสักประมาณวันที่7 สิงหาถูกไหมประมาณสิงหาปี
ครับผม
ปีที่แล้ว
65ปี65นะปี65เสร็จทีนี้เขาก็ได้ลืมออกหมายจับแต่18 มกราคมปี6ตัวเราไม่ได้ไปตามหมายเรียกเพราะมันคดียักยอกกับไอ้นี่คือเป็นพิษเดี๋ยวเราอีไอการบันทึก
ครับผมไม่ได้ไป ครับ
เราก็ว่ากันไปตามนั้นเลย
ครับ
นะเพราะว่าเทว่าเวลาเทเขาเจงนะผมไม่ใช่ว่าเทเขาเจงนะเขาเจงไปโต้คนนะเขาเจงว่ารวมกัน
ก็แจ้งเมกัน
ครับไม่ก็เมียผมเป็นคนอยู่
เขาเจงว่ารวมกันยักยอกแต่ว่าคดียักยอกมันเป็นคดีที่โยกความได้นะเป็นคดีที่
รวมกันจากยอ
คือพิษไม่พิษกับเราพิษไม่พิษกับเราก็ไปพูดคุยไปให้การอีกที่
ว่าเราไปคุย นะ
นะ
หนึ่ง
เดี๋ยววันนี้
พอก็จริงเราก็
เนี่ย
คือเบื้องต้นเนี่ยปีก็ต้องว่า
ไม่รู้
นี่ก็เจงไปว่ารวมกันเนี่ยรวมกันยักยอกซึ่งรวมกันยักยอกก็คือมีเรา
เขาแจ้งเราไป รวมกัน มีเรากับแม่
แล้วก็คือมีเมเราเพราะว่าเวลาเขาส่งเอกสารไปเราก็จะส่งไปตามบ้านเลขที่หนึ่งป่าบัวนะ
นั่นก็ไป ครับผม
ซึ่งเราไม่อยู่อ่ะเตียนถูกไหมเราก็เลยไม่ได้รับแต่ว่าเราอีปฏิเสธว่าเราไม่ได้รับไม่ได้เพราะในเมื่อเรามีผู้มีลำเนาที่นี่ เอาเดี๋ยวปีจะเอาตังเราเรียกเมเนี้ยเพื่อไปดำเนินการ ต่อไป
เหมือนกันนะครับ เป็นข้อหาเดียวกันเดี๋ยวผมแจ้งเลยนะครับผมนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจ คอมมานโดสอบสวนกลางนะครับนี่ แล้วถึงก็ได้นำหมายจับกองศาลแขวงสงขลานะครับที่ 18/256 นะครับ ลงวันที่ 18 มกราคม พุทธศักราช 2566 นะครับให้จับตัวนางอิม ครับฐานความผิด
รวมกันจากยอ
รวมกันยักยอกครับตามหมายจับฉบับนี้ แม่เป็นคนตามหมายจับฉบับนี้นะครับ
ยอมรับมันนี่ว่าเป็น นะ
ครับเดี๋ยวผมแจ้งที่ได้ฟังนะครับแม่มีสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้นะครับคำให้การจะใช้ในการพิจารณาในชั้นศาลมีสิทธิ์ที่จะพบหรือปรึกษาทนายความนะครับแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะแจ้งให้ญาติทราบตามการ ควบคุมตัวครั้งนี้ครับ ครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจจะนำตัวไปทำบันทึกจับกุมแล้วก็ส่งตัวไปยังสถานีตำรวจภูธรสทิงพระนะครับก็คือสถานที่เกิดเหตุครับ
แล้วก็คือไป ก็คือเดี๋ยวไปตั้งเมตั้งลูกบ่าวเลยนะครับ นะ
มาอีกวันหนึ่ง
เดี๋ยวสตาร์ทเรา
ก็ว่ากองก็ทูน
ครับ
ที่กองก็ทูนนั้นผมไม่รู้เลยว่ากองของเขามันมีอะไรมั่งกองอะไรก็ทูนมั่ง
ครับ
แต่ที่เขามาบอกวันนั้นนั้นก็ว่าปลาก็ทูน
อืม
แต่ผมว่าผมไม่รู้เลยกองของเขามีอะไรมั่ง
เออเห็นว่าเป็น ของมีกาแต่ปลาได้ปะเนี่ย
ก็บอกว่าปลาแต่บอกผมวันนั้นนั้น
ไอ้ ซึ่งปกติตอนเราไปกันปลาก็ตั้งกันเพื่อครับปลา
อยู่ในห้องผมไม่รู้ไม่ได้ไปยุ่งของเขาเลย
เป็นปลาบูชาว่าเป็นปลาเรียนเลย
แต่ก็บอกว่าเป็นปลาโรคปอตันเงินแต่ก็บอกวันนั้นนั้น
เป็นปลาบูชาองค์ใหญ่ๆเหรอ
ไม่เป็นปลาเลี้ยน
เรียนแต่ถึง
ครับ
ถ้าปลาปะนั้นเนี่ยปกติเราก็ไว้ในบ้านเจ้าเลยครับ
การนั้นเลยผมไม่ทราบก็คือผมไม่ได้ไปยุ่งของเขาเลย
ไอ้นี่ก็ถือว่าเป็นคำกล่าวอ้างของปีนะ
นั่นเลย
ในการ
ถึงผมมันผมก็ผมใหญ่กองออกจากนั้นนะผมมาตะมันในนี่
ให้ข้อมูล
เป็นล้าน
อันนี้ตรงกลางเลย
ซึ่งเราได้รับไม่เรียกไม่เรียกไม่
ผมแกลอยเว้นก็โทรมาแต่
โทรมาแต่ว่ากระจับเร็วใช่ไหมครับ
ผมตอนนั้น ผมหลับตาไปแล้วแต่ว่าผมไม่ได้ปล่อยผมติดนานอยู่ไปนาล่าเหมือนกันนะ
โอ้อันนี้เพราะว่าปีไม่ไปมันก็เลยเป็นพฤติกรรมมันว่าจะลบหนี้ไงนะ
ครับ มันแต่ว่าก็คือผมไม่ได้ปล่อยแต่ว่าในใจ
ถ้าว่าปีไปมันน่าจะ
เราไปถึงหลังอยู่ว่าอยู่สายมือใช่ไหม
ผมมันก็คือว่าผมไม่ได้เอากันไง
แล้วเราไปด้านนี้
ว่าผมไม่ได้เอากัน
ไม่มันก็ต้องไปให้ปากคำเลยใช่ไหมแสดงความบริสุทธิ์ใจก่อน
ถึงนั้นเลยผมไม่ว่างกันไง จนมารู้เดี๋ยวเขาไปจับเรื่องเดียวนี่ว่าเขาเดินก็คือเขาดำเนินคดีแล้วเรื่องนี้
ครับผมไม่จับอันผมมันรับผิดชอบที่พัทลุงนะผมเป็นตยดอยู่ที่พัทลุงที่หน่วยรับผิดชอบด้านนี้อยู่
ครับ ครับ
เพราะว่าเขาส่งไม้มาปั๊บ คือปีกับเม มีผู้ลำเนาอยู่พัทลุง
ครับ
ใช่ไหมครับพอผมติดตามเนี่ยก็ทราบว่าไม่ได้อยู่ในพื้นที่พัทลุงแต่ว่าก็เช็คว่ามาอยู่พื้นที่ของรัตภูมิมาทำงานอยู่
ครับ ครับ
ก็เลยเนี่ยประธานของทางคอมมานโดของทัพส่วนกลาง
ครับ
นะครับให้เข้ามาติดตามแล้วก็จับกุมควบคุมตัวเรา
ครับ
นะครับแล้วก็เมนะครับ แต่ว่าก็เจ้าหน้าที่ก็ต้องทำตามกฎหมาย
ครับ
นะครับ ส่วนปีก็สามารถไปให้การในชั้นพนักงานสอบสวนได้
อืม
นะครับนะ
ครับ
ในเราต่างคนต่างมีเหตุผลกัน
ครับผม
ถึงในระหว่าง
ลูกเบา
เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวครับ
แต่ว่าไม่เปิดกล่อง
ปีกับเมย์ได้รับบาดเจ็บได้หรือไม่ครับ
ไม่ไม่
เจ้าหน้าที่ได้ทำลายร่างกายได้หรือไม่ครับ
เขา
ไม่ไม่
ใส่ทางขวา
เจ้าหน้าที่ได้เอาทรัพย์สินของปีหรือไม่ครับ
ไม่ครับ
ไม่มีนะ
ยังไง
ทรัพย์สินมีค่าได้ก็คืออยู่
ก็ไปยืน
กับปีหมดนะครับนะไม่ได้เจ้าหน้าที่ไม่ได้เอาไปนะ
ครับผม
ครับหลังจากนี้เดี๋ยวบันทึกจับกุมเท็จก็เดี๋ยวนำส่งสภ.สทิงพระ
ครับ
นะครับดำเนินการตามกฎหมายให้ปีไป ให้การให้ปากคำกับร้อยเวร
ครับ
นะครับนะก็ไปต่อสู้ในกระบวนการตามกฎหมายดีมั้ย
ครับผม
นะครับ